ดอกมันเกินบรรยาย <laughs> เอาเบิ่งเอา
อำเภอกำลังฉันข้าวในบาตร
ใช่เอาเบิดเลยค่ะ ไม่ง่ายพญายสันเขาในบาทด้วยค่ะเด้
นี่ นี่นี่นี่ฉันคนนี้
อ
นี่ได้ผู้ให้ความ
ยังไงอยู่
นี่ได้ผู้ให้ความร่วมมือ
นั่งเอาเด้อ ถวายถวายหลวงปู่
บาทเป็นศูนย์พระเป็นเจ็ดพะนะ
สันเขาในบาทสันเขาในบาททำง่ายไง
บาทเป็นศูนย์พระเป็นเจ็ด
เป็นตาแสบเนาะ
แม่นบ่พระเดชพระคุณ
งาน
แม่นพะนะ
สันจันหันเส้น สันจันหันเส้นเด้อค่ะ
โอ้เป็นตาแซ่บเนาะ
เปิดเปิดเปิดน้ำมาเร็ว
แซ่บค่ะ
แต่ว่าผมว่าฉันเบิดนี่คือสิออกจากบาทบ่ได้ดอก
สงสัย สงสัยเนี่ยพญายสีหัวขึ้นมา
<laughs> ท้องเต็มคือสิได้เอาออกได้เนาะบัดนี้
หัวขึ้น
อ้าเตอ
โอ้ยเป็นหยังมึงกันน่ะ
สาธุ
พอด้วยแฟนพอ
จับเด้ออันบาทตนบ่ได้เด้
หัวเราเด้
บอกเด้อกันหน่อยสิลูก อันตนกับตนใส่ไม่ออกพี่เด้อบาท
<laughs>
โอ้
นี่นี่นี่ละ
ผู้ใด ผู้ใดกับผู้ใดกับมีตาสาธุได้พระเดชพระคุณ
นี่ นี่นี่ นี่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 แหละฉันบาปฉันขอในบาป
นี่สันก่อนในบาตร นี่นี่สันก่อนในบาตรโดยจริง
ตัวจริง
โตจริงเสียงจริง
จริงจริง
เฮ็ดอีหลี ผู้ใดอยากเฮ็ดก็เอาไปเฮ็ดนำเด้อพระในประเทศไทย พ่อใหญ่ก็ว่าเขาจะเห็นนี่ล่ะฉันเข้าในบาตรพะนะ
งานมิตรจีนี่จะบอกก็คือเนี่ย
แม่นแม่นแม่น มุนั่นมีแต่เว้าพะนะ นี่ของจริงฉันเข้าในบาตร
ฉันขอในบาป
แต่ว่าสันแล้วคิดยากว่ายังสิเอาออกจากบาตรนี่ล่ะ
เดี๋ยวออกยังไงเนาะบา
เออ
เอาหัวขึ้นเลย
เออ โอ้บาทนี่เป็นตาขังเนาะต่อไป ไม่ ประเดชพระคุณ
อืมครับ
บาทนี่ที่เป็นตาขังเลยต่อไปก็สิว่านี่ละบาทหลวงพ่ออุบลมานั่งฉันเข่า เออ
ขอในบาป
เออต่อไปบาทนี่จะได้ประมูลได้กันหน่อย
อืม
เออพ่อใหญ่เออมากระทายก
ในความมุ่ง
จะได้ประมูลได้นี่บาทนี่ เออ
โอ้คนคนคนเบื้องหลัง
หลายแล้วนี่
เอาผู้หาหกตรงไปเนี่ยใหญ่
ว่า ว่าว่ามันบ่มีเนี่ย
นะได้ผู้ใดเปิดพวกพระฉันเข้าในบาตร ของจริง
ของจริงเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดบ่เคยเห็นก็มาเบิ่งเด้อค่ะ
หาอย่าง
มาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ
แม่ปั่นเขาปั่นแง่นึง
บ่แม่นมันสิแซ่บกว่าฉันข้าวปกติติ
ฟังแต่ว่าฉันเขาในบาตรเนี่ยหาอย่าง
นี่ล่ะที่ไปที่มาปลัด ฉันข้าวในบาตร เคยเห็นบ่
เห็นเบิดเลยอยู่นี่
บ่เห็นมาเบิ่งกับเบิ่งอาสมาดกันแล้วกัน
นี่ ตะกี้มีแต่บอกซื่อ
มีบุญได้ดิ
อ่าอ่าโอ้ อ่าพระเพิ่นองค์นี่เพิ่นฉันเขาในบาตรโตเลยนี่ มีแต่บอกซื่อ อ่าจนมาก็โจออกจากบาตรจึ๊กจึ๊กสัน
เลขบาทนี่แหละครับเลขบาท
เอออันนี้สันเขาในบาตร
สองห้าหกหก
หกหกติ โอ้ย อันออกก็อันห้าออกแล้วจะได้นิมนต์มาฉันอีกรอบนึงก็ได้
ก็คัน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 ออกนี่ที่ บ้านเป้านี่แตกเลยเหรอวะ
เออ แต่ว่าพอออกกับความบาดได้ได้ขน่อย
โอ้กินของ
เอ้ย เอาอิ่มเลยบอกก็ได้
ยิ้มตัวมันเบิด
อิ่มตัวมันเบิดมัน โอ้ย ก็ฉันครับใหญ่ผลเนาะมันอิ่มพอดสิบ่ได้ สิบ่ได้เอากองเขาใหญ่มาสิอาจารย์ใหญ่
อ่า
ผู้ให้กำลังใจหลายคักกันหน่อย มันบ่เคยเห็น จังไงจังได้บาทมาพอดี
ล้วน อันแต่ปีนี้จังมาละติ มันบ่เคยมี
บ่เคยมีบาทใหญ่ปานนี้
บ่บ่เคยมีผู้ที่เขาสันเขาในบาตร
สาธุ เอาสิบ่ได้
วันนี้เห็นหลายอยู่แต่ว่าไม่พูดได้เขาไปจังซี่ นี่องค์เดียวนี่แล้ว แต่เขาได้บาตร
มีตั้งแต่
เขาสิอะไรมึงเบิดมือ
ได้แล้ว ครับตัว พระเดชพระคุณ
หนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งไปอ่ะ
หนึ่งเจ็ดศูนย์เด้อพะนะว่าแม่นสันซื่อๆได้บอกเลขนำ ว้าวดังเลยบ้านเป้าคือจะดังบัดนี้ล่ะ
แซ่บตัวละมั้ง
เนี่ย
แซ่บ
เอาเอาแบนน้ำในกันหน่อย
โอ้ยคุณจะมากินไร
ครับ
มันมันสิจะออก
แกกายว่าบ่ให้ออกจากบาทได้ไงนี่
มันออก อันนั้นก็ฉันเขา
กะสิ
ให้ให้กัน
กะสิประดิษฐานไว้นี่แล้วกันหน่อย ตั้งไว้คนมาเบิ่งไหม บ่หาแล้วจักหน่อยดิสิหนีนี่จาก มีแต่คนหัว
ประเทศไทยมีองค์เดียวหรือว่า มันแซ่บตัวพ่อ
แซ่บติกันหน่อย
เออเขาเบิดปั้นบางแง่ว่ะ
แซ่บกับบ่เห็น
ครับจำจำคน
แซ่บกับบ่เห็นน้ำดอกกันหน่อย
อ้าวแซ่บไปแล้วมัน เหมือนตลอดเลยเขาปั้น จำทีเดียวลองมองหน่อย
เออ
บ่บ่อ่าว่ามันเฮ็ดเล่นเฮ็ดลีสุด
อยู่วัดอุบลบ่ฉันหลายปานนี้จักเที่ยได้หยังนี่มีตั้งแต่เว้า
บ่บ่สลายมันเดียว แล้วก็
บ่ได้ฉันจักเที่ย
อ่าอยู่วัดเขาบ่ใครฉันเขาเลยมีแต่บอก
อืม แสดงว่าบ่ได้ฉันในบาตรนี่เอง
อ่ามันมันวันนี้มีโอกาสฉันเขาได้บ่
เออ ฉันเขาในบาตรได้แซ่บติ
อืม อืม มีตัวเราอิ่มหมดเดียว น้ำก็เบิดตัวหนึ่ง แบ่งกับเบิดอันหนึ่ง เรียกได้เอ็มสิบหกมันทั้งหมด
บ่เคยได้ถวายเพิ่นฉันในบาตรได้เดียวมันบ่
อ่าแล้ว อ่าตั้ง สามสิบ สามสิบกว่าปีที่พวกกินอีกเลย
สาธุ
อ่า งูกับพักตลาดเขาเคยอยู่ ไป อ่าก็เรียกว่าสังกัดพุทธโลกพักธรรมดาพักที่เล็กพัก ต่อเรา นี่หนึ่งหรอกเนี่ยคนเลย กินง่ายๆ แต่มันคือที่ตายยาก เป็นอย่างที่มันบ่ค่อยป่วยไหม บ่ค่อยป่วยบ่ค่อยไข้บ่ค่อยเจ็บบ่ค่อยหยังหยัง เออโรคหนักหวานเบาหวานก็มีมีแต่โรคตับจาง
<laughs>
แม่นตัว
อาจารย์อาจารย์สุขสันต์ว่าเพิ่นระดับเพิ่นนี่ต้องลงโอ่งเพิ่นน่ะลงบาตรบ่ได้เพิ่น <laughs> โอ้ไปฉันติไปบ่ฉันในบาตรเด้อ
เออ
ไปไปฉันกับ
ว่า